โอ้โหนี่ช่างกล่องดีจริงๆอ่ะ โอ้ยก็มันคนจิต สมน้ำหน้าเลยนาย ฉันบอกแล้วไงว่าอย่า ตกใจครับปับปอน ข้าปัด หมดเลย ไอ้สงเชีย ไอ้สงพกไอ้สะสมใส่ มันใส่ตั้งนานแล้ว โอ้ โอ้ไม่นะ เสียแล้วก็นะ ขอให้ฉัน ปกตินะ เครื่อง จะระเบิดไปอีกไม่นาน สาม สอง มันก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะจะเป็น บอกแล้วไงเว้ย ว่าอย่ามาดูถูกกันระเบิดอย่างนั้น หายเลย ติ๊ก อ่ะ ที่จะไปแค่นี้แหละ ก็จะ อะไรวะ ฮะสีนี่คืออะไร หยิบออกมาได้ไหมนะ ใครดูได้บ้างนั่นอ่ะ โอเค หนึ่งสองสาม น่าจะได้นะ อันนี้ด้วย คนเลย ดูสิ ดำ สมัครนี่คืออะไรกัน เดี๋ยว ไม่ได้วิ่งถึงแค่เด็กทั้งหมด นี่คือนิวเคลียร์ แล้วก็นี่คืออะไร มาส่งกัน หนึ่งสองสาม ระเบิดเล็กโคตรแรง อันนี้คือปืนนะปืน นี่คือ แก้วนี่คือ บาซูก้า ง่ายๆ ก็มีเสียงเด็กทั้งหมดมาก็คือ นี่คือ พัดลมไงพัดลม นี่พัดลม แล้วก็ อะไร อะไร นี่คือ สวิตช์ เปิดและใช้งานไม่ได้ นี่อะไร รู้ไหมว่าคืออะไร มีคนน่าจะรู้นะว่าคืออะไร แรงจัดเลย เออ ก็มีเมืองใหม่มา ก็มีสติ๊กสิ คุณจัดบินนี้ไหม ดูนะ ขออีกอันหนึ่ง รวมของที่อันเด็ดทั้งหมดแป๊บหนึ่งนะ และนี่ก็คือสิ่งที่อันเด็ดทั้งหมด ทำไม อันนี้ดูกัน นี่เคก็ใช้ นี่ไม่ เลื่อย อันนี้ ปลาเป่าแค่แช่ปลา เนี่ย ไอ้แบบนี้ อันนี้ปิดได้เลยอันนี้บาซูก้า บาซูก้าไม่ใช่ก็ ยิง เอาไป นี่คือพัดลม อะไร นี่คือที่ดูว่า ให้มันตรงกับเป้า อันนี้ก็ใช้ อันนี้ จริงๆมันไม่ได้เกี่ยวหรอกนะ เอาไปแก้มันพังง่าย โอเคทุกคน นี่คือฟิสิกส์ ไม่เรียกเป็นฟิสิกส์มันเปล่า มันกดไลค์ด้วยมันกดไลค์ ผมจะเลิกทางคลิปเลย เลิกเลย เลิกเลย เลิกทางคลิป กดไลค์ด้วย ไอ เดี๋ยวผมไม่ได้ดู นี่คืออนุภาคของมันแม่งโคตรบาดเจ็บ เดี๋ยวอาจจะต้องฟิลด้วยต้องใช้นิวเคลียร์ก่อน มาดูอนุภาคของมัน เอาระเบิดป้องกันเลย การระเบิดของมัน โคตรเกิดหมด เป็นนี้ เนี่ย มันใหญ่มากเลยของนิวเคลียร์ นี่ มาปล่อยพลังขึ้นตามเมือง ตามประเด็น มันก็ขึ้น ก็จะหายไป คนปกติ ที่จะทำได้มาแล้ว นี่ ทำมือระเบิดที่แข็งแกร่งทั้งหมด คือระเบิดนี่แหละ เป็น5,000 1,900เดี๋ยวก็เพิ่มระเบิดทั้งหมดที่ มันก็เลยเป็นอย่างนี้ แต่ว่าฉันจะระเบิดตอนไหนวะ ปุ่มนี้คือ เอาไงดีเนี่ย ดูดิ ดูดิ ความแรงของมันครับผม ดูความแรงของมันครับผม โอเค หนึ่ง สอง สาม โคตรเยอะเลย ปืนสามลูก ยังไงก็ตายอะ มาดู อื้อหือ ลองดูสิ ดูมันยิงแบบปกติ หนึ่ง สอง สาม อื้อหือ โคตรแรง เดี๋ยวนี้มันไม่ได้เจ็บ
ที่ช้อปปี้ โปรดียืนหนึ่งทุกวัน วันจันทร์ช็อปไม่อั้น แจกเยอะกว่าทุกวัน
แต่ว่ามันเร็วขึ้นกว่าเดิม เอาสิ่งนี้ ก็นี้ ของไม้มันต้องทำเลย โอเค เดี๋ยวทุกคน เล่นเกมไหนดีนะ นี่ เกมนี้ ใครเคยเล่นไหม เกมนี้แม่งอัปเดตมาแล้ว โอ้ อัปเดตเยอะเหมือนกันเนาะ เดี๋ยว Yes sir, yes sir ดิ นี่ดิด่านใหม่ จากนั้นก็อัปเดตสิ่งที่อัปเดตมาทั้งหมดในเกมนี้ สกิน เพื่ออัปเดต เนี่ย มันเด็กแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรอัปเดตละ พอ จบคลิปนี้จบเพียงแค่นี้แหละ บ๊ายบาย